ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากงานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรคลองลึกนะครับวันนี้นำทีมโดยท่านพันตำรวจเอกอนุทัยจินดามณีท่านพันตำรวจโทสิทธิพรสวยรูปท่านสารวัตรป้องกันปราบปรามท่านพันตำรวจโท ธีรศักดิ์ดอนดีนะครับสารวัตร ชุมชนสัมพันธ์และกระผมเองร้อยตำรวจเอกนิเทพอิ่มใจพร้อมน้อมรับที่จะดูแลพี่น้องนะครับโดยเฉพาะวันนี้มา บอกกล่าวเล่าแจ้งแถลงไขเพราะพรุ่งนี้วันตรุษจีนวันไหว้จุดธูปเทียนก็ดีนะครับไหว้บรรพบุรุษก็ใช่ไหว้ เทวบุตรเทวดาประจำร้านก็ใช่ก็ขอให้ท่านได้พึงระมัดระวังโดยเฉพาะในการจุดธูปเทียนนะครับขอให้ท่านดูแลให้สงบให้ดับก่อนถึงไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรคลองลึกโดยท่านพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีท่านผู้กำกับการนะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยพวกท่านด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเนี่ยลวกเนี่ยใจกรุ๊ปเนี่ยบาตลาดอาโกเดนนี่เน่อย่างนาเฮ้ยก็เบอร์ เซนจินเสก็ปันลวดตูบเตียนเรียบร้อยซ้อนบันจะเติมการเรียนบาลนะครับเส้นไหวเรียบร้อยเสร็จอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมปันลวดดับให้เรียบร้อยเออรับกรุ๊ปเรียนให้บอกโบยืมใส่ก็ไงเซนเจียนก็บาบันเซนอย่างนาก็ตูบเตียนเอาปันลวดเรียบร้อยซ้อนบันเตอทางการเรียนบานนะครับขอให้ดับก่อนดับให้เรียบร้อยก่อนปันลวดคือดับให้เรียบร้อยก่อนถึงจะไปทำการงานอย่างอื่นได้นะครับขอสวัสดีเนื่องเทศกาลตรุษจีน <laughs> ค้าขายดีมีกำไร คอยเมียนลุยเมียนพระเจริญเจริญเออลุยได้เจ้าคอยลุยเจริญเจริญอาลวดเตื้อไอ้บานมานเฮ้ยไงเนี่ย